ธรรมชาติที่มีชั่วคราวแล้วหายไปนั้นเนี่ย พระองค์เรียกมันว่าอนัตตา ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่า สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา อันนี้พระองค์ก็ โยงยึด ทุกขังกับ อนัตตาเข้าด้วยกัน ว่า สิ่งที่มันจะเป็นอนัตตาเนี่ย มันต้องเป็นทุกข์ พระองค์จึงตรัสว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา หรือตรัสว่าทุกเขอนัตตสัญญา นะ ถ้าเจริญทุกขสัญญามากๆอนัตตสัญญาจะมั่นคง ถ้าเราเห็นการแตกสลายแตกสลายแตกสลายเรื่อยๆต่อไป คำว่าอนัตตาความเข้าใจในคำว่าอนัตตาก็จะมั่นคงขึ้นมา ดังนั้นอันนี้พระองค์ก็โยงยึดอนัตตากับสิ่งที่เป็นทุกขัง แล้วก็โยงอนัตตากับ อนิจจัง หรืออาพาธ ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซร้วิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ อันนี้โยงอนัตตากับ อนิจจังหรืออาพาธ นะ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นอนัตตา สิ่งนั้นต้องเป็นอาพาธหรือเป็นอนิจจัง นะหรือมีการเปลี่ยนแปลง นะ เมื่อกี้โยงกับทุกขังอันนี้โยงกับอนิจจัง นะ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นอนัตตา ก็ได้สองอันละ ว่าจะต้องเป็นอาพาธด้วย จะต้องเป็นทุกข์ด้วย นะ สิ่งนั้นจึงเป็นอนัตตา แต่นี้เรามาดูเรื่องอนิจจังกับทุกขัง ทุกขังคือแตกสลายทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้เนี่ย นะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงการแตกสลายจะมีได้ไหม ก็ไม่ได้ นะ ต้องมีการเปลี่ยนก่อน แตกสลาย หรือนิโรธความดับหายไป มันจึงมีได้ นะดังนั้นอยู่ๆมันจะหายไปเลยโดยที่ไม่มีการเสื่อมก็ไม่ใช่ มันก็ต้องมีการเสื่อมก่อน นะเหมือนคนก็ต้องแก่ก่อนแล้วค่อยตาย ต้นไม้ ต้องค่อยแก่แล้วค่อยตาย สุขเกิดขึ้นต้องมีการตั้งอยู่สักพักแล้วก็ค่อยจางคลายและหายไป ความทุกข์ก็มีการเกิดขึ้นสักพักจางคลายแล้วก็หายไป สัญญามีการเกิดขึ้นมาปั๊บก็ตั้งอยู่สักพักแล้วก็ค่อยๆจางคลายและหายไป ดับ ในที่สุด นะ ดังนั้นธรรมธาตุ นี้ ก็อาศัยการเกิดขึ้น ถ้าไม่มีอนิจจังก็จะไม่มีทุกขัง ใช่ไหม อนิจจังจึงเป็นเหตุของทุกขัง หรือว่าอนิจจังคือธรรมอันเป็นเหตุทุกขังเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ถอยย้อนไปอีก แล้วอนิจจังเนี่ยมีเหตุมาจากอะไรมันเสื่อมความเสื่อมมีเหตุจากอะไรก็คือการเกิด ถ้าไม่เกิดเสื่อมจะมีได้ไหม ไม่ได้ หรือเรียกว่าเกิดเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีเสื่อม นี่ ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ทีนี้เราไล่ได้แล้วว่า ทุกขังการแตกสลาย มาจากเสื่อม เสื่อมมาจากเกิดนี่เอาแค่นี้ก่อน สามอันนี้ก็โยงยึดกันถูกต้องไหมอาศัยกันเกิดขึ้น ดังนั้นการเกิดการเสื่อมการดับก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิด เช่นกัน ดังนั้นจับมารวมกันทั้งหมด ก็จะต้องมีเกิด มีเสื่อม มีดับ แล้วมีอนัตตา นะ ย้อนกลับไปอนัตตาก็ต้องมาจากดับ ดับมาจากเสื่อม เสื่อมมาจากเกิด อันนี้โยงยึดกันหมด ถ้าข้อธรรมต้นไม่มีข้อธรรมปลายก็ไม่มีใช่ไหม ข้อธรรมปลายไม่มี ถ้าตัวนี้ไม่มี นั้นพระองค์จึงบอกว่าณอุปาโทปัญญายติ ไม่เกิดปรากฏก็คือไม่เกิด สิ่งที่ตามมาก็คือณวโยปัญญายติ ไม่ทั้งก้อนไม่เสื่อมปรากฏก็คือไม่มีการเสื่อม นี่ก็เป็นคุณสมบัติของ อสังขตะ อสังขตธรรมหรืออสังขตาธาตุ นะ เป็นธาตุ ที่ มีอยู่นะ แต่ไม่ปรากฏการเกิด และไม่ปรากฏการเสื่อม ดังนั้นถ้าไม่เกิดก็จะไม่เสื่อม เมื่อไม่เสื่อมดับมีไหม ไม่มีเพราะไม่มีมาตั้งแต่เกิดแล้ว นะไม่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วเมื่อเกิดไม่มีจะเอาอะไรมาดับ เมื่อเกิดไม่มีจะเอาอะไรมาเสื่อม ไม่ต้องพูดถึงดับเลย นะ ก็ไม่มีอะไรจะดับ นะ เมื่อไม่มีอะไรจะดับ มีอะไรจะเรียกว่าอนัตตาได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะว่าธรรมเป็นเหตุของอนัตตานั้นไม่มีปรากฏขึ้น ถูกต้องไหม นี่แหละ ถ้าเราไปช้าๆอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจว่าอ๋ออนัตตาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นคำที่มันลอยๆขึ้นมาได้นะ มันอาศัยเหตุคือทุกขังหรืออาศัยเหตุคืออนิจจังใช่ไหม แล้วไอ้อนิจจังกับทุกขังเนี่ยก็อาศัยเหตุคือเกิดถูกต้องไหม ดังนั้นอนิจจังกับทุกขังเนี่ยมันจะมีไม่ได้หรอกถ้าไม่มีการเกิดถูกต้องไหม แต่นั้นถ้าเกิดมันไม่มีมันนิรุชติมันอันตรธาน ที่พระเจ้าบอกอานนท์ถ้าการเกิด ไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่ใครใครแก่ที่ไหนๆนะ โดยประการทั้งปวงเนี่ย เสื่อมคือแก่ และตายเนี่ยมรณะเนี่ยจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอ พระอานนท์ก็บอกไม่ได้ ถูกต้อง เห็นนะ ดังนั้นถ้าธรรมอันเป็นเหตุไม่มี ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุก็จะไม่มี เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เนี่ย เป็นหลักการของอิทัปปัจจยตาถูกต้องไหมนี่เห็นนะ แต่ถ้าสิ่งนี้มี สิ่งนี้ก็จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น เห็นนะ นี่หลักการอิทัปปัจจยตาเลย